ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัท วันนี้ออกมากวดตาดทำกิจของสงฆ์ ตอนเย็นก็ไหว้พระสวดมนต์ ตอนเช้าก็ทำวัตรก่อนบิณฑบาต มันก็คือกิจของสงฆ์ ในเมื่อเราบวชเข้ามาแล้ว เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามข้อวัตรจริยวัตรที่อุปัชฌาย์ได้รับมอบหมายให้เด้อ ญาติโยมทั้งหลาย นี่ก็เป็นที่สัปปายะ ก็จะเป็นศาลา ข้างหลังทางนู้นก็จะเป็นเมรุ พื้นที่ก็กว้างอยู่ ญาติโยมทั้งหลาย เหมาะสำหรับวัตรปฏิบัติ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านคน นี่ก็เป็นบริเวณวัด ญาติโยมท่านใดที่จะมาก็เรียนเชิญได้เนาะ เพื่อการประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย บวชก็ดี ไม่บวชก็ดี ถ้าบวชมาแล้วเราก็ถือศีล ก็ทำตามวัตรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต และไม่อนุญาต เราต้องศึกษานวโกวาท ถ้าเราศึกษานวโกวาทแล้วเราก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติเองได้ อยู่กับใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์ บางทีบวชเข้ามาแล้ว ก็เหมือนก่อนที่เขาว่าบวชเสียข้าว บวชเปลืองข้าวสุก บวชสนุกตามเพื่อน เห็นเพื่อนบวชก็อยากจะบวช อันนี้ไม่เข้าท่า ก็ต้องตั้งใจบวชจริงๆ ไม่ได้บวชเล่นๆ บวชมาเพื่อศึกษา เพื่อความสงบ แก่จิตแก่ใจ เพื่อหลุดพ้น แล้วก็มรรคผลนิพพานในอนาคตกาล อันนี้เราก็จะได้เห็น ไม่ว่าโยม ถ้าโยมไม่ได้บวชก็ถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ลักลูกเมียเขา ไม่มุสาวาทา ไม่ดื่มสุราของมึนเมา นี่ก็แสดงให้เห็นจิตใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง เราก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้ ละความโลภ ความโกรธ ความหลง ออกจากจิตจากใจของโยม พอตกเย็นประมาณ 4 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่ง เราก็ออกมากวาดวัด ดูแลเสนาสนะ ที่พระภิกษุได้กระทำร่วมกันเป็นหมู่คณะ เราก็นี่เป็นที่ทิ้งขยะทิ้งใบไม้เราจะไม่เผา เพราะการเผานั้นก็จะมีมดมีแมงตัวเล็กๆ ถ้าพระเผาแล้วก็จะเป็นอาบัติก็คือบาปด้วยเนาะ ญาติโยมทั้งหลายก็คงจะเคยเห็น นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็กว้างอยู่เหมือนกันคุณโยมทั้งหลาย ก็อยู่ร่วมกันอย่างครอบครัว ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็ครอบครัว ถ้าพูดเป็นคณะสงฆ์ก็อยู่รวมกันเป็นหมู่ก็คือสงฆ์นี่พระอาจารย์แฮกท่านก็เป็นพระปฏิบัติ พูดง่ายสอนง่ายเช่นหนึ่ง เวลาทำงานท่านก็ลงมาทำช่วยกัน แต่ถ้าว่าเราบวชมาเฉยๆ บวชมาเปลืองข้าวสุกญาติโยม ให้เจ้าอาวาสหนักใจ มันก็ไม่ได้ ร้อยพ่อพันแม่มาบวช เราก็มีจิตเมตตา พูดจาวาจาไพเราะ ตามสมควรแก่คำพูด ญาติโยมทั้งหลาย ก็คงจะพอแค่นี้ เราก็จะถ่ายให้เห็น เนี่ยก็ประมาณนี้ ก็มีใบไม้เยอะนะ ก็ถึงเวลาที่จะหยุดกวาดตาดแล้ว ก็จะไปนั่งฉันน้ำปานะ นี่ก็มีอยู่แค่นี้นะ เดี๋ยวสักหน่อยก็ทำวัตรทำวา สวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตใจให้เราสงบก็เจริญวิปัสสนาบ้าง นั่งภาวนาบ้าง ตามอิริยาบถนะ ญาติโยมทั้งหลาย คงจะลาพอแค่นี้ ขอเจริญพร